ผมเขียน action plan เนี่ยนะครับเนี่ยเล่มนี้ผู้คนก็ทยอยได้กันแล้วนะครับ ในนี้ก็มี คิว อาร์ code นะ คิว อาร์ code พวกเราก็ไปสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ โค้ชตุ๊กตาก็บอกวิธีใช้นะครับ มันเจ๋งมากๆตรงที่ว่าสิ่งที่ เราโฟกัสกับมันเนี่ย มันเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ผมนี่เติบโตมาจากการเขียนนะครับ ผมเปลี่ยนชีวิตมาได้จากการเขียน ตั้งแต่เขียนนิยาย เขียนเรื่องสั้น เขียนบล็อก เขียนอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายตัวที่ทำให้ผมรู้ว่าผมเป็นใคร ผมควรจะขยายขอบเขตการรับรู้ไปอย่างไรเนี่ย มันคือการเขียน action plan อย่างในหัวข้อ action plan เนี่ย ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ มันทำให้เรา นึกย้อนกลับไปในอดีต และค้นหาว่า มันมีประสบการณ์อะไรบ้างที่ที่เราควรจะขอบคุณ มันมีการเชื่อมต่ออะไรบ้างที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้และเราต้องไปขอบคุณประสบการณ์ อาจจะเป็นประสบการณ์เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา อาจจะเป็นประสบการณ์เมื่อสักครู่นี้ อาจจะเป็นประสบการณ์เมื่อวานนี้ แล้วเราก็ได้เห็นว่าเออมัน มันควรขอบคุณนะนะครับ คือสมองมันคิดเองไม่เป็นนะสมอง ถ้าเราต้องการที่จะสร้างความคิดให้มันสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ย เราต้องฝึกสมองให้เขาคิดในแบบที่มันสอดคล้องกับผลลัพธ์ แล้ว action plan เนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่มันทำอย่างนั้น คือคุณต้องฝึกนะฮะ ผมขอบคุณคลิปวิดีโอที่ได้ดู เมื่อสักครู่นี้ตอนแต่งตัว คลิปวิดีโอที่พูดเรื่องของการเทรนสมองนะครับ มันก็เลยเชื่อมโยงกับข้อมูลวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ที่เราจะจูนกัน ในคอร์สจูนจิตเนรมิตความมั่งคั่งนะครับ มีบทเรียนให้ฝึก แล้วก็มีการจูนในวันที่ ยี่สิบสอง อีกวันสองวันนี้นะครับ วิธีการจูนของผมก็คือว่า ผมตั้งคอร์สมาคอร์สหนึ่ง ทุกคอร์สที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ย มันเป็นคอร์สที่ผมมีประสบการณ์ มันเป็นคอร์สที่ผมสามารถนำประสบการณ์ในเรื่องนั้นนะไปใช้กับชีวิตได้ผลมาแล้ว แต่คำอธิบายไม่เพียงพอครับ อธิบาย เฮ้ยผมทำอย่างนั้น ผมทำอย่างเงี้ย มันไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเรานำไปใช้ได้ แต่สิ่งที่มันจะทำให้พวกเรานำไปใช้ได้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ เข้าไม่ค่อยถึงอีก นั่นคือความรู้สึก กฎแห่งการสั่นสะเทือนมันคือความรู้สึกนะครับ ภาษาของจักรวาล ภาษาของพระเจ้า ภาษาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือภาษาของความรู้สึก ส่วนภาษาที่เราใช้ในแบบมนุษย์เนี่ย เป็นภาษาที่ผ่านความคิด ผ่านสมอง เพื่อให้มันเกิดความเข้าใจตรงกัน This is a pen เนี่ย P E N pen เนี่ย ฝรั่งก็รู้ว่าปากกา ถ้าคุณต้องการจะขายปากกานี้แบบร่ำรวยเนี่ย คุณต้องแสดงออกถึงความรู้สึกว่า เวลาที่คุณได้เป็นเจ้าของปากกาด้ามนี้ แล้วเวลาที่คุณเขียนมันออกมาเนี่ย คุณรู้สึกกับมันยังไง รู้สึกเบิกบาน รู้สึกสนุก รู้สึกมีความหวัง รู้สึกมีแรงบันดาลใจ อันนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้เกิดการเชื่อมต่อ แล้วก็ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากได้สินค้าและบริการนั้น เห็นไหมครับว่าเบื้องหลังการขับเคลื่อนการตลาด เบื้องหลังการขับเคลื่อนสินค้าและบริการเนี่ย มันคือความสุข และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราไม่มีความสุข จุดอ่อนของมนุษย์คือความรู้สึก เวลาที่คนเข้ามารวมกันมากๆเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป และคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย มีมีเป้าหมายเดียวกัน มีปณิธานที่เหมือนกัน มีความต้องการที่จะบรรลุอะไรบางอย่าง คล้ายคลึงกัน